ก็กำลังจะไปเที่ยว แถวถ้ำอะไรนะภูผาม่านใช่ไหม ไม่ได้เป็น
ถ้ำค้างคาวแต่ว่าเราจะไปดูตอนเย็น
ถ้ำข้างๆใช่
ใช่ อันนี้เราจะไปเลาะเอ่อชิมกาแฟ
เราจะไปเลาะ กาแฟ
ตาม คาเฟ่โฮมสเตย์ต่าง
สเตทบลูอะไรนะจะพาไปดูบลู
ๆบลูลากูน
บลูรากูนไกลไหมเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อันนี้เลี้ยวขวาจ้ะ
เลี้ยวขวาโอเค
ค่ะ
เลี้ยวขวา ซ้ายมีรถ บ้านสวนรีสอร์ท
ผาม่านอ่ะฮะ อืม
นี่ถนนนะครับวันนี้ก็แดดออกพอดีนะครับกำลังดีเลย ข้างหลังเป็นทุ่งนาขวามือเป็นทุ่งนา
เขาโผล่ออกมาเขาไม่ได้หันมาดูข้างหลังเลยนะว่ามีรถสวนมาปะ
เนี่ยเขาไม่ดูมาทางขวามืออันนี้เป็นลานาแคมปิ้งเอ้า ทำไมมีลานาแคมปิ้งด้วย
ว้าวดีจังเลย
ข้างหลังเป็นแคมปิ้งเอากับเต็นท์มานอนนะครับ
อืม
เมื่อวานเราไม่ได้มาสายนี้เนาะ วันก่อนเรามาสายนี้ไหม
เราก็มาทะลุออกที่ทางเลี้ยวไปบ้านยายเพชรเนาะ แต่ว่าเรามาเย็นหน่อยมันก็เลยจะดูต่างนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
แอวน้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้คือการไฟฟ้า
จ้ะ
เอาทะลุตรงนี้เหรอ
จ้ะเดี๋ยวเราจะทะลุไปที่ฝั่ง ภูผาม่านที่มันมีถ้ำค้างคาวไง แต่ว่าค้างคาวมันก็จะออกมาตอนเย็น
อันนี้เส้นที่เราวิ่งประจำใช่ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาจ้ะ คือมุ่งหน้าสู่ ถ้ำค้างคาวเรื่องชื่อ
ซ้ายมือมีไหม
เดี๋ยวนะยังไม่เห็น ซ้ายว่างจะว่างรถมาก็ มาช้าหน่อย จ้ะ
ที่ท่านอ้นมาเมื่อวานก็ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะณจุดจุดนี้แหละท่านอ้นก็ผ่านจุดจุดนี้แหละ
อ๋อ
เมื่อวานท่านอ้นมาภูผาม่านนะคะ เกือบจะ
ไม้เมืองมาวันที่ยี่สิบเก้าไม้เมืองมาที่นี่เนี่ย
ได้ อืม อืมวันที่ยี่สิบเก้า
จากเชียงใหม่มา
จ้ะ
อ๋อนี่อะไรเนี่ยเทศบาลอะไรเนี่ย เทศบาลตำบลภูผาม่านท่านผู้ชมนี่ฮะ ป้าย
จ้ะ
ซุ้มทรงพระเจริญ
จ้ะ นี่เลย
เทพเมือง
แล้วก็
เทพเมืองม่าน
จ้ะเนี่ย ให้ดู
ที่ว่าบลูนั่นก็อยู่แถวนี้เหรอ
ไม่ค่ะบลูลากูนจะไปอีกทางหนึ่ง
เปิดปกติ นี่มาจากจังหวัดเลยนะ
นี่ ที่บรรยายไป ภูผาม่านตั้งตระหง่าน
ภูผาม่านนะครับข้างหน้านี่
อ่าฮะ
ใหญ่มากภูใหญ่มาก
นี่คือ signature เลย
นี่พาสิบเจ็ดครับ
อ่าฮะ
ครับ ไทยภู เลยชื่อว่าอำเภอภูผาม่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ม่านก็เป็นฉากเป็นฉาก
อืม
โฮมสเตย์ กายาย ครัวเย็นสบาย ทำค้างคาวหนึ่งกิโลเมตร
จ้ะ
เดี๋ยวซ้ายนี่เหรอ
เลี้ยวซ้ายมุมนู้น เลี้ยวเลี้ยวเออใช่ใช่เลี้ยวนี้
อยู่ตามข้างหลังไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ นี่ค่ะเกือบผ่าน
เจ้าถิ่นครับ
เจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นก็จะงงโอ้ไม้เมืองมาวันที่ยี่สิบเก้ามีนา นี่เลยค่ะ ป้าย
ข้างหน้านะครับ
จ้ะ
ภูผาม่านรีสอร์ท นี่วัดเหรอเธอ วัดถ้ำพระพัฒนาราม
จ้ะ
จอดรถยี่สิบบาทลดความ
นี่ค่ะจุดที่เขามาชม ถ้ำอีเกียหรือถ้ำค้างคาวเนี่ยนะคะ
เราจอดที่ไหนที่เรา
จอดตรงไหนก็ได้ค่ะเนี่ยที่เขาทำเป็นเส้นเส้นไว้เนี่ย
จอดร่มๆเลยเนาะ
จ้ะ น่ะเห็นไหมปากถ้ำนู้นเลยเห็นไหม เนี่ยปากถ้ำค่ะ คุณผู้ชมใช่ค่ะแต่ค้างคาวจะออกมาตอนเย็นเดี๋ยวเย็นนี้เราพามาดูนะคะ
จอดที่นี่เดี๋ยวขวามือนี่ตอนนี้เรามาที่ถ้ำค้างคาวนะครับ ภูผาม่านได้ยินแต่เสียงจิ้งเหลนเรไร นี่ ต้นไม้ป่าสวยงามมากสีขาวนะ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ นะมีซุ้มสวยงามมาก มีต้นข้าวด้วยเดี๋ยวชมนะครับเราพาเดินเข้าไปดูด้านใน สวยงาม ภูผาม่านโฮมสเตย์มาถนนสายนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือ สวยวิวสวยมาก ต้นข้าว ว้าว นะ ก็มี
ที่พักโฮมสเตย์
พัก สวยงาม
เจ้าของเดียวกับภูผาม่านริเวอร์ฮิล นี่เขาทำสะพานใหม่นะเนี่ยตอนที่มาคราวที่แล้วยังเป็นไม้ไผ่
เดี๋ยวเขาต้องการรูปภาพใช่ไหม
สวยงาม หึ
เดี๋ยวเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วตัวเองถ่ายตรงนี้นะ สวยงามครับที่นี่สวย ข้างหลังเป็น ภูนะครับเป็นภูเขาแล้วก็อันนี้ทรงที่พักสวยงามมีแอร์ให้ด้วยนะครับ น่าสวยสวย ครับ
แล้วก็มีลำคลองเล็กๆมีม้าสองตัวอยู่ตรงนู้น ดีงาม
เลี้ยวขวาตรงไป
ตรงไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงไปเรื่อยๆบ้านห้วยม่วง
ชื่ออะไรนะ
จ้ะ บ้านห้วยม่วงล่องแพอะไรสักอย่าง
ตะกี้
เออ
ที่นั่งคุยเขาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่เจ้าของป้าเจ้าของ
ฮะ
ป้าเจ้าของ
ทำไมนั่งเศร้ามองคนเดียวล่ะ
<laughs> แกร้อนแก แกก็พูดภาษาเดียวกับเขาเนี่ยแหละ
แถวนี้ มีที่ก็ทำไว้หมดเลย
อ่าฮะ
เดินทางไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ จากที่ร่องแพ ไปเรื่อยๆครับ
ใช่บ้านห้วยม่วงล่องแพ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วิวภูผาม่านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาช่วงนี้ก็จะ แห้งแล้งนิดนึง ความร้อนกำลังระอุเลยจ้ะ
นี่ก็เป็นอีกโซน
ใช่อุ้ยตอนที่มาเดือนตุลานะสวยมากเลยเขียวขจีไปหมด สวยมาก
ท้องทุ่งนา ทางนี้ไปถึงบ้านวังสว่าง
ไม่ค่ะ แต่ว่าภูเขาฝั่งนู้นมันจะทะลุกัน
ฝั่งนี้ไม่ทะลุ
ฝั่งนี้ไม่ทะลุเนี่ยเนี่ยมันจะข้ามดอยไปฝั่งนู้นแล้วมันก็จะทะลุกัน
ฝั่งนี้ต้องข้ามดอย
แต่มันก็ใช้เวลาเดินไกลแหละ จ้ะ
ดี บ้านนี่เหรอ
ตา
บ้านทองใต้นี่เหรอ
ทองใต้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้โห ว้าว นี่ วิวก็จะอีกแบบหนึ่ง อือฮึ ตรงนู้นก็จะเป็น ไร่อ้อยของเกษตรการเกษตรของชาวบ้านเขานะคะ
อ่าอ่า ดูดิ
Thailand Thailand only ฉันไม่สนนะดูดิดูดิน่ารักพี่
ฉันจะ ฉันจะไปก็ไปไม่ได้
ฉันไม่รู้ฉันจะวิ่งตรงไหนกลางถนนเลยโอเคว่า <laughs>
ทางอย่างนี้ บ้านโนนสะอาด ไปทางไหนทีนี้ ขวาซ้าย
ก็เดี๋ยวนะ
ถ้ำผา
บ้าน อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงจ้ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้านี่แน่ๆ
อือฮึ
ไม่รู้เรื่องเลย
ครั้งแรกจะครั้งแรก ครั้งแรกเลย ป้าบอกตรงไปเรื่อยๆมีที่เดียวนี่แหละ สันก็มาตามนั้นแหละ อืม
อ่านป้ายดิเธอจะเพิ่งถ่าย
คลิปให้เธอ เออ นี่ไง ดูวิถีชาวบ้าน การเกษตรด้วยนู่นนี่นั่น
ตรงนี้หรือเปล่า
นั่นไง มันทางในที่สุดก็มาเจอ
เขาไปจอดตรงไหนวะ
อืมอืม พวน
เดี๋ยวหาที่จอดกันเถอะดูก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
ว้า ว ไปแล้วเลี้ยวขวา coming soon เลี้ยวขวา เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันเป็นไกด์ ที่พา ลูกทัวร์หลงแล้วหลงอีกนะจ๊ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูงหรือเปล่า
ฮะฮะไม่ นิดเดียว จ้ะ นิดเดียว โอ้ยฝน โอ้โหขณะนี้ฝนก็ตกเข้ามานะคะ อืมบรรยากาศนะคะ ถึงไหนแล้วคะ บ้านห้วยม่วง ล่องแพ
สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาที่ล่องแพนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาสระมรกตที่ขอนแก่นนะครับภูผาม่าน
หรือว่าบลูลากูน
ดูราตูน
อือฮึ
นี่สวยงาม มีที่นั่งแบบชิลๆด้วย โอ้ มันเป็นสีบลูนะครับ
ใช่ สมชื่อนั่นแหละ
โน่นสระ มันเป็นมันเป็นหินด้วย หินมันเป็นสีนี้ทำให้น้ำเป็นสีนี้ก็เลย
อือฮึ
ลมดีครับ รถคันโน้นที่วิ่งแซงเราไปนั่นก็กลับมาเหมือนเดิม
อือฮึ
แสดงว่าไม่มีอะไร กำลังจะจุดไฟ
สลับไม้แป๊ก
ดูนะอยู่ข้างล่างนั่นนะ
ติดไฟแล้วโดดลงไปล่างซะเอาปล่อยมันปล่อยมัน
ติดแล้ว
ติดบนน้อคือบ่น้อไม้แป๊กคือโดดลงล่างแล้ว
จะ จะติดบอสเนี่ยบอสเนี่ย
ติดติด เป็นหนังขั้นเทป
อืมเห็นบ่ล่ะ
ให้มันติดก่อนแม่
โอ้ย ตะกี้
ดับหมดแล้ว
ยังไม่ดับล็อกนี่มันกำลังติดพี่ โอ้ย
ตะกี้ดังไฟ
มั่งไผเป็นไผ
วัยรุ่นเมกาเขาเบิ่งท่าดังไฟเขาก่อน อ่ะเต้นเต้นเต้น
สวัสดีค่ะพี่โดนจ๋าเฮ็ดจังอันก่อไฟจังใดให้จักรวาลจำ
มันติด
เป้า Excuse me อ่ะ
กระเป๋าพันกระเป๋ายัง
ไข่มดแดงน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเซยพี่น้องจ๋าอ้วน อ้วนโอ้ย อืม เอา ลุย